อร่อยนะเนี่ย
ใช่ ขนมปังก็นิ่ม
อุ๊ยเซลฟี่หน่อยดีกว่า เฮ้ย นี่คุณแอบถ่ายฉันเหรอ
เปล่านะครับ
เปล่าอะไร ก็เมื่อกี้ฉันเห็นอยู่ว่าคุณแอบถ่ายฉัน เอามานี่
เอ้ย
เฮ้ย ทำไมไม่มีอ่ะ เมื่อกี้ยังเห็นอยู่เลย ฉันขอโทษค่ะ ฉันเข้าใจผิดคิดว่าคุณแอบถ่าย
ไม่เป็นไรครับ ปกติผมเป็นคนที่ชอบเซลฟี่อยู่แล้วนะครับ
อ๋อ งั้นฉันไม่รบกวนแล้วค่ะ ขอโทษอีกรอบด้วยนะคะ
ครับ
เฮ้ย นั่นมันแอบถ่ายจริงๆนี่ เฮ้ย มันหนีไปแล้ว เอาไงดี
นั่นสิถ่ายหลักฐานไว้ไม่ทันซะด้วย
โอ้ย สวัสดีครับคนสวย มาคนเดียวเหรอครับ
ใช่ค่ะ มาคนเดียว
มาคนเดียวแบบนี้ แฟนไม่ว่าเหรอครับ
ไม่ว่าค่ะ เพราะว่าไม่มี
งั้นแสดงว่าแบบนี้ ผมก็จีบได้สิครับ
เพิ่งเจอกันแค่ไม่กี่นาที คุณก็จะจีบเลยเหรอคะ
คุณเคยได้ยินคำว่ารักแรกพบหรือเปล่าครับ
อืม เคยสิคะ แต่ว่ายังไม่เคยพบ
งั้น ผมขอไลน์คุณไว้หน่อยได้ไหมครับ เผื่อว่าถ้าเกิดคุณแอดผมแล้ว คุณอาจจะพบ
ก็ได้ค่ะ เรียบร้อยไหมคะ
เรียบร้อยครับ
อุ๊ย สร้อยหลุด
มาครับเดี๋ยวผมช่วยใส่ให้
ขอบคุณค่ะ ได้ไหมคะ
สักครู่นะครับแต่ของมันติดยากมากเลย
อ๋อเหรอคะ งั้นค่อยๆติดนะคะ
สักครู่นะครับใกล้ได้แล้วอีกนิดนึงครับ อีกนิดนึงนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ
ขอบคุณค่ะ
คุณตำรวจคะ คนนี้แหละค่ะที่ขโมยโทรศัพท์ฉันไป
ขอโทษนะคะ ทางเราได้รับแจ้งว่าคุณขโมยโทรศัพท์ของผู้หญิงคนนี้ไปค่ะ
ฮะโทรศัพท์ ฉันไม่ได้เอาไปนะนี่มันของฉันอย่ามากล่าวหากันมั่วๆนะ
ถ้าคุณยืนยันว่าเป็นของคุณจริงๆ งั้นฉันขออนุญาตตรวจสอบเลยค่ะ
อ่ะ
คุณบอกว่าโทรศัพท์เครื่องนี้เป็นของคุณ แล้วทำไมหน้าจอถึงเป็นรูปผู้หญิงคนนี้ล่ะคะ
เป็นไปไม่ได้
นี่มันอะไรกันคะ คุณขโมยโทรศัพท์ของเขามาเหรอ
นี่มันโทรศัพท์ของฉันตั้งหาก
ส่วนคุณเชิญไปโรงพักกับฉันด้วยค่ะ
นั่นมันโทรศัพท์ของผมจริงๆนะครับคุณตำรวจผมไม่ใช่ขโมย คุณครับช่วยผมหน่อยนะครับช่วยเป็นพยานให้ผมหน่อย
คุณตำรวจคะ เป็นโทรศัพท์ของเขาจริงๆค่ะ เขาเพิ่งขอไลน์ฉันอยู่เลย
นี่คุณหยุดนะหยุด
ปล่อยเขาไปเถอะค่ะ ฉันว่าเขาคงหนีไม่พ้นหรอก
ขอบคุณคุณมากนะครับที่เป็นพยานให้ผม
ไม่เป็นไรค่ะ เรามาสั่งของกินกันต่อดีกว่า
งั้นเพื่อเป็นการตอบแทนเดี๋ยวมื้อนี้ผมเลี้ยงเองนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ใช่เลยครับ แม่ โชคดีจริงๆเลยเรา ได้รูปผู้หญิงมาตั้ง2 คน ถ้าเอารูปกับคลิปไปขายน่าจะได้หลายบาทแน่เลยปีเตอร์เอ้ย
ขออนุญาตนะครับ
นี่เดี๋ยวก่อน คุณตำรวจนี่อะไรของคุณเนี่ยมาจับผมทำไม
มีผู้เสียหายแจ้งมาว่าคุณแอบถ่ายรูปและคลิปวิดีโอของเขา เชิญคุณไปให้ปากคำที่โรงพักด้วยครับ
อะไร รูปคลิปอะไร ผมไม่รู้เรื่องนะ ปล่อยผม คุณไม่มีสิทธิ์มาจับผมแบบนี้นะครับ คุณมีหลักฐานหรือเปล่า
มีสิ
นั่นมัน ยายตำรวจ กับผู้หญิงที่ขโมยโทรศัพท์ฉันนี่
นี่ไง ไอคนที่มันหลอกเธอว่าไม่ได้ถ่าย แต่จริง ๆ แล้วมันถ่าย มันจะเอารูปพวกเราไปขาย
นี่ พวกเธอ
งั้นฉันไม่รบกวนแล้วค่ะ ขอโทษอีกรอบด้วยนะคะ
ครับ
เฮ้ย นั่นมันแอบถ่ายจริงๆนี่
เฮ้ย มันหนีไปแล้ว เอาไงดี
นั่นสิถ่ายหลักฐานไว้ไม่ทันซะด้วย
หืม แล้วไอ้คนแบบนี้มันก็มีเต็มบ้านเต็มเมืองซะด้วยสิ ฉันละหงุดหงิดจริง
ฉันว่าอย่าเพิ่งไปสนใจมันเลย เรามาคิดแผนช่วยผู้หญิงคนนั้นก่อนดีกว่า
ใช่ ก่อนที่ไอ้โรคจิตนั้นจะหนีไปไกลกว่านี้
ๆ แผนอะไรดีล่ะ
ฉันนึกออกแล้ว ถ้าอยากได้ลูกเสือ ก็ต้องเข้าทำเสือ
ปล่อยฉันเอาไว้
นิ่ง
ฉันส่งหลักฐานที่แกแอบถ่ายรูปสาวๆ ส่งให้คุณตำรวจหมดแล้ว
แล้วเหยื่ออีก 20 กว่าคนก็รอฟ้องแกอยู่ คราวนี้แกดิ้นไม่หลุดแน่
คนแบบนี้อยู่รอดในสังคมเรามาได้ยังไงคะเนี่ย
นั่นสิคะ ต่อจากนี้พวกเราคงต้องระวังตัวกันให้มากกว่านี้แล้วล่ะค่ะ
เชิญครับ
ไม่นะครับคุณตำรวจ คุณตำรวจปล่อยผมไปเถอะนะครับ ผมไม่อยากติดคุก
นิ่งๆนะครับ
ขอบคุณพวกคุณทุกคนมากเลยนะคะ ถ้าไม่ได้พวกคุณรูปฉันคงหลุดไปถึงไหนตอนไหนแล้วล่ะค่ะ
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ ใครเห็นก็ต้องช่วยอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ อีกอย่างเราก็เป็นผู้หญิงด้วยกัน ไม่มีใครอยากให้เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นหรอกค่ะ
ฉันว่าผู้เสียหายคนอื่นคงต้องดีใจมากแน่ๆค่ะ ที่มีคนดีๆอย่างพวกคุณอยู่ในสังคม ยังไงฉันก็ต้องขอบคุณพวกคุณทุกคนอีกครั้งนะคะ
พวกเรายินดีค่ะ
สวัสดีค่ะแม่จุ๋มนะคะหรืออีกฉายาหนึ่งว่าคุณจุ๋มจิตรชื่นฤทัย <laughs> ตอนนี้อายุเหรอคะ16อุ้ย60ค่ะเป็นคนจังหวัดประจวบแล้วก็ได้มาถ่ายละครที่นี่แม่จุ๋มก็ฝากผลงานด้วยนะคะมีช่อง Lovely Family ช่อง CVM ช่อง Lovely Kids We Kids Smile ผลงานที่ได้ถ่ายมาประจำก็ส่วนมากก็จะได้บทร้ายร้ายมากๆแล้วก็มีเศร้านิดหน่อยนะคะตลกปนมานิดๆ <laughs> ยังไงก็ฝากผลงานของแม่จุ๋มไว้ด้วยนะคะช่วยเชียร์กันด้วยค่ะช่วยติดตามแม่จุ๋มด้วยนะคะ <laughs> บ๊ายบาย